สวัสดีครับ สวัสดีเสาร์วันที่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เหมือนเดิมครับ ข้าวเช้าเถียงนาบ่าวโจ้นี่ครับ ที่เด็ดเลยครับนี่ครับ ตำจีซ้อนใส่หมกม่วงนะครับ <laughs> กินจีซ้อนเลยแล้วครับ นี่ครับ อาหารบ้านๆเนาะครับ หาเองกินเองนะครับ นี่ เป็นผัก ผักปังนะฮะ ผักปัง อันนี้ก็เป็นผักอีทอน เคยกินมั้งโอ้โห จักผักทอนนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นกับข้าวเก่าห้องเมื่อคืน ข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้อง ใหม่ๆเลยนะ ได้ได้นะ ครับมันอาจจะทุลักทุเลเนี่ยเพราะว่าผมมีคนจับกล้อง อืม ผักปัง ยอดมาเลยครับพิกัดเหมือนเดิมแถวหน้าบาโจ กินอย่างนี้ก็แซ่บอ่ะ ตำแมงจีซ้อนครับ อืม โอเคครับไปแล้ว